สวัสดีครับ ช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ บันทึกคลิปประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็มารีวิวเหรียญพร้อมแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า เหรียญในคลิปนี้จะเป็นเหรียญเฉพาะทางสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ คนที่ไม่เข้าใจก็จะได้เข้าใจไปด้วยนะครับ แนะนำช่องทางการติดต่อก่อนนะครับเน้นติดต่อทางไลน์นะครับ ต้องการจะซื้อเหรียญสนใจจะสอบถามสั่งจองเหรียญก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ ไลน์ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ กติกาเหมือนเดิม <coughs> ทุกรายการมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าวันนี้มีเหรียญชนิดเดียวนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ <coughs> เหรียญหนึ่งบาทในคลิปนี้เป็นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ <coughs> ไม่ใช่เป็นพระเศียรตรงหรือว่า error อย่างใดนะครับ แต่ว่า <coughs> เป็นผิดพลาดนะครับ ไม่ ไม่ใช่เมื่อกี้พูดว่าไม่ error ก็ไม่ถูกนะครับ เป็นเหรียญผิดพลาดนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นเหรียญผิดพลาดในรูปแบบของพระเศียรตรงนะครับ เหรียญผิดพลาดในลักษณะของเหรียญที่มีความหนาหนากว่าปกตินะครับ <coughs> การตรวจสอบบางทีดูด้วยสายตาอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เราจะการตรวจสอบเหรียญอ่ะจะนิยมใช้เครื่องชั่งมากกว่านะครับ <coughs> อ่าอันนี้เป็นเครื่องชั่ง ศูนย์ จุด อ่าทศทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ เหรียญปกติทั่วไปนะครับ น้ำหนักของเหรียญจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์ศูนย์ กรัมนะครับ อ่าอันนี้ <coughs> เดี๋ยวรีเซ็ตก่อนนะครับ เหรียญปกติทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสภาพ อ่าไม่ผ่านการใช้งานนะครับ <coughs> อ่านี่นะครับ อาจจะด้วยเครื่องชั่งหรือว่าผมเปิดพัดลมนะครับ น้ำหนักเหรียญปกติจะอยู่ที่ สามจุดสามจุดศูนย์ศูนย์ กรัมนะครับ อันนี้น่าจะเครื่องชั่งมันมันเกินมานะครับ เดี๋ยวผมแทใหม่แล้วกันนะครับ <coughs> อันนี้เป็นเหรียญที่แกะออกจากถุงนะครับ เนี่ยเป็นเหรียญที่แกะออกจากถุงจะน้ำหนักประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็อิงน้ำหนักนี้แล้วกันนะครับ อันนี้อยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม กรัมนะครับ สามจุด บวกลบนะครับ แต่ว่ามาตรฐานก็คือ สาม กรัมนะครับ เหรียญปกตินะครับ เหรียญที่ผมจะให้ดูนะครับ คือเหรียญนี้นะครับ เหรียญที่มีความหนาหนากว่าปกตินะครับ แล้วก็น้ำหนัก ก็เยอะกว่าปกติด้วยนะครับ อันนี้อยู่ที่ประมาณ สามจุดหก นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเหรียญ เหรียญนี้นะครับ ผมมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ตอนนี้เคยมี ห้าสิบ หกสิบ เหรียญนะครับ แต่ว่า แบ่งปันออกไปเยอะแล้วนะครับ วันนี้น่าจะได้แบ่งสักสิบเหรียญนะครับ เพราะว่ากะว่าจะเก็บไว้สักสิบสักสิบเหรียญนะครับ เนี่ยน้ำหนักมันจะเกินนะครับ เกินมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เหรียญปกติจะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สาม กรัมนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญเป็นเหรียญในลักษณะของความผิดพลาดก็คือเป็นเหรียญที่หนากว่าปกติแล้วก็น้ำหนักตามที่ผมชั่งให้ดูนะครับ ก็มือใหม่ยังไม่เข้าใจก็ก็พยายามศึกษาไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ มีมาแบ่ง แบ่งปันสิบเหรียญนะครับราคาเหรียญละสามร้อยบาทนะครับเหรียญละสามร้อย ก็ลองลองเช็คดูแล้วกันนะครับในกลุ่มซื้อขาย <laughs> มีขายกันหรือเปล่าในกลุ่มซื้อขายขายกันเท่าไหร่นะครับก็เหรียญในกลุ่มนี้จะเป็นเหรียญเฉพาะกลุ่มนะครับอาจจะไม่ได้เล่นกัน ทั่วไปกว้างขวางนะครับก็คือเป็นเล่นเฉพาะกลุ่มกลุ่มคนที่ชอบเหรียญแปลกนะครับ นี่นะครับอันนี้ เหรียญละสามร้อยบาทค่าส่งห้าสิบนะครับแต่ว่าถ้าใครจะเก็บแบบนี้ก็ได้นะครับผมมีอยู่สองเหรียญสองตลับนะครับ <coughs> อธิบายกับตัวนี้จะง่ายกว่านะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญปีหกสองเหมือนกันนะครับเหรียญแบบนี้แหละนะครับแต่ว่าผมคัดสภาพไปส่งเกรดนะครับ <coughs> อันนี้ได้ เอ ยู ห้าสิบสามนะครับ อ่าเนี่ย standard มันสามกรัมเห็นไหมครับ standard มาตรฐานสามกรัมแต่ว่าเหรียญนี้ที่ส่งเกรดไปน้ำหนัก สามจุดหกสี่ นะครับ อันนี้ standard สามกรัมอันนี้ส่งออกไปส่งเกรด สามจุดสามจุดหกหนึ่ง นะครับอันนี้น้ำหนักก็คือ อาจจะด้วยช่วงเวลาหรือว่าสภาพผ่านการใช้งานนะครับน้ำหนักก็ขาดหายไปแต่ก็คือขาดหายไปยังไงมันก็ยังชัดเจนอยู่นะครับปกติสามกรัมอันนี้ สามจุดหกสี่ นะครับน้ำหนักหนักกว่าเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่าอีกนะครับ เหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับเนี่ย จะหนักประมาณ สามจุดสี่ กรัม เนี่ย สามจุดสี่ สามจุดสาม สามจุดห้า นะครับ สามจุดสามจุดสามห้า ไม่ใช่ สามจุดห้า นะครับ แต่ว่าเหรียญรุ่นใหม่อ่ะนะครับปกติมันเบากว่า เหรียญเนี่ย ยังหนักกว่าเหรียญบาทรุ่นเก่าอีกนะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตความแตกต่างนะครับก็คืออธิบายพอให้เข้าใจนะครับ <coughs> ราคานะครับ แบบปกติธรรมดาไม่ได้เกรดนะครับอันนี้เหรียญละสามร้อยนะครับแล้วก็มี M มี เอ ยู นะครับเกรด เอ ยู ห้าสิบสามอันนี้ผมขาย หนึ่งพันสองร้อย ตลับละ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญอ่าเหรียญเนี้ย หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ในตลับเกรดนะครับเพราะว่าผมไปเกรดแล้วมีค่าเกรดใส่ตลับแบบนี้นะครับก็ ราคาก็เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ เอ ยู ห้าสิบสาม นะครับส่วนนี้ เอ ยู ห้าสิบห้า นะครับเหรียญนี้จะสวยกว่าเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนี้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ห้าสิบสาม ขาย หนึ่งพันสองร้อย อ่า ห้าสิบห้า ขาย หนึ่งพันสามร้อย นะครับแล้วก็ เหรียญธรรมดานะครับแบบนี้นะครับขายเหรียญละสามร้อย นะครับก็มีมี น่าจะแบ่งปัน ได้สิบเหรียญแหละนะครับเพราะว่าผมกะจะเก็บไว้สิบเหรียญตอนนี้มันเหลือประมาณเหลือในเนี้ยไม่เกรดผมเหลือยี่สิบเหรียญนะครับแล้วก็มีอันนี้สองตลับ ก็ ไม่ค่อยมีใครส่งมาขายแล้วนะครับ <laughs> ไม่ไม่มีเพิ่มแล้วนะครับ ก็รอรออยู่นะครับ ทางช่องปกติผมก็ทำคลิปรับซื้ออยู่บ้างนะครับ แล้วก็หาซื้ออยู่บ้าง แต่ก็คือ อ่ามันเป็นปีหกสองนะครับ ก็ เขาเขาเลิกผลิตไปแล้วอ่ะปีหกสองนะครับ ก็ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ ใครที่ ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็คือเข้ามารับชมได้นะครับ เข้ามารับชม ราคาคุณสมบัติหรือว่าอะไรเนี่ย เพราะผมก็พยายามอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับ ก็ได้ความรู้เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ เข้ามารับชมเอาข้อมูลไปได้นะครับ เพื่อเพื่อเป็นแนวทางในการค้นหาการสังเกตเหรียญนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ